ผีเปิดเจรจาสัญญาใหม่กับแม็กไกวร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มเปิดฉากเจรจากับแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังทีมชาติอังกฤษเพื่อขยายสัญญาฉบับใหม่หลังสัญญาปัจจุบันของเจ้าตัวกำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายน 2026 ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานได้มีการพูดคุยกันแบบตัวต่อตัวระหว่างสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทีมงานของตัวแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาและจะมีการหารือเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆนานาในเร็วๆนี้แม้เคยถูกวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นในช่วงก่อนหน้าแต่ทางฝั่งปีศาจแดงยังคงพอใจในบทบาทด้วยความเป็นผู้นำและผลงานของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในฤดูกาลล่าสุดซึ่งเจ้าตัวสามารถกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงได้ในบางช่วงเวลาพร้อมทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจหากการเจรจาเป็นไปได้ด้วยดีมีความเป็นไปได้สูงที่แม็กไกวร์จะอยู่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปในระยะยาวสำหรับแม็กไกวร์ที่อายุปาเข้าไปปัจจุบัน 32 ปีเข้าไปแล้วย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 70 ล้านปอนด์เมื่อปี 2019 ลงสนามไปทั้งหมด 252 นัดช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกคัพและ FA คัพอย่างละ 1 สมัยผู้เขียนชั้นรายคอมเมนต์มาได้เลยนะครับจะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ